โอเค ผมจัดผมส่งโพสต์ว่าจะทุกคุณ จะ เอ่อจะจัดทีนี้ผมจัดอะไรดีแล้วคนว่าอยู่ในฝั่งพันธมิตรงั้นก็ โอเคก่อนที่จะมาเริ่มก็มันมีทั้งหมดห้าด้วยกันก็มี โคตรโกงด้วยว่าลูกรักคุณดาฟักปูม
หายตัว
เก่ง
Okay.
ถ้าใช้บูทก็ไหวอยู่ สาย support หรือสายสนับสนุน ไม่เน้นสู้ ไอ้ไม่เน้นสู้มันเป็น choice วิเศษที่ สำหรับพวก spy อย่างเงี้ยแต่ spy คาร์บได้หนึ่งโอเค ตัวแรกคนแรกก็คือพี่คิริโตะของเราเปิดมาคุ้มเลยมึง แน่นอนรู้ไม่ได้ผม ก็ลูกรักคุณดาฟักปูมอยู่แล้ว ก็คือแบบ คือเป็นลูกรักของคุณดาฟักปูมมันก็เลยปูมไปเนาะแถมได้พลังของ กิสกิบิดี้ทอเลตแต่ว่าหรือว่าเป็นอัปเกรดแบบโค้งสายที่สองที่ไหนได้เอาเอาส้วมมอสกิดี้ของกริสกิบิดี้มา มาใส่ซะงั้น ถ้าเกิดเป็นคนที่ส่วนตัวมันได้ระดับที่เก่ง เป็นเวอร์ชันแรกนะแต่ถ้าเกิด อยู่ใน กิสกิบิดี้ก็โคตรโกงอยู่แต่ว่ามันเก็บแค่พวกมันเล็กเก็บโคตรเยอะเหลือเกินกิบิโตะชัดเจน โอเคตัวต่อไปอัปเกรดไททันสปีกเกอร์แมน โอ้โหปืนคู่ปลาประกัวคมๆเนี่ยมันปลากระปัวคู่เลยก็ว่าได้ ใช่ผมมุมมองผมก็อยู่ที่ระดับ เอ่ออยู่ระดับเก่งไปแล้วกันนะ เพราะว่า ไททันสปีกเกอร์ก็เน้นความไหวตัวแล้วก็ความยิงและความแม่นยำ <laughs> ผู้คนเห็นในตอนที่ห้าสิบเจ็ดหรือก็ห้าสิบหกเรียบร้อยโดนปลากระปัวหนึ่งช็อต โอเคก็ คนต่อไปก็สปีกเกอร์แมน คือ เอาตรงนะ คือผมไม่รู้นะก็คือแบบว่าสปีกเกอร์เขาใช้อาวุธหรือเปล่าปกติเห็นแต่คาเมล่าใช้อาวุธอะ ยอดจริงเลยกูนี่ แต่แต่ว่ามุมมองผมก็อยู่ระดับที่เอ่อ คิดหนักเหมือนกันนะเนี่ย ถือว่าถือว่าสปีกเกอร์ก็ใช้อาวุธก่อนแล้วกันนะ ก็อยู่ระดับที่ถ้าเกิดถ้าใช้อาวุธก็ไหวอยู่ อ่ะก็คิดลองคิดดูดิ เอ่อไอสปีกเกอร์ถือปืน stun แล้วก็ยิงปุ๊บ คือ ก็ดีแหละนะอย่างน้อยดีกว่าที่อยู่ใส่ support หรือไม่เน้นสู้ก็ได้นะ น้องโซอี้ ความชอบคืออวยเลย <laughs> อวยมาก แต่ว่าข้อเสียคือบทของโซอี้มันจางไปหน่อย แบบจางแบบจางจริงๆอ่ะ คือแบบคือเป็นเสียใช้แค่ตอนเดียวสิ่งที่เหลือนี่หายวิบเลย มองผมก็อยู่ระดับที่ เก่งแล้วกันนะ ก็ไม่ต่างกับปางกับกัวของไททันสติกเกอร์หรอกนะ มาถึงตรงนี้แล้วสินะ ไททันไททันก็เฮียละ เมาเมาทีวีแมน ซึ่ง ตอนมาใหม่ๆเนี่ยทุกคนเข้าใจอยู่ว่าไอ้พลังสะกดจิตอ่ะมันมีข้อจำกัดคืออยู่ที่ตอนคืนเท่านั้น แล้วก็ขยับตัวไม่ได้ด้วย ซึ่งเฉลยก็คือ เฮียมาก โอเคก็ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ชอบหนีเนาะแต่ว่ามุมมองผมก็อยู่ที่ระดับสาย support แล้วกันนะ เพราะว่า ก็สามารถตีได้ก็จริงแหละ แต่ว่าเหมือนเขาเน้นสนับสนุนมากกว่า ก็คือ ก็คือแบบการ warp แล้วก็ใช้รังแสแจกเพื่อให้พวกคาเมล่ากดซัพพอร์ตให้ Skibidi Toilet ให้มันน่าสงสาร ส่วนตัวนี้ โอเค ตัวต่อไป Engineer ไม่ต้องพูดเลย support คือเป็นตัวที่ support เพื่ออัปเกรดให้ท่าน Cameraman ที่แบบที่เป็นกลายเป็นแชงคูที่กลายเป็น Titan Cameraman อัปเกรดถึงขั้นสุดยอดสุดท้ายกลายเป็นแชงคูเหมือนเดิม เพื่ออะไรทีมแมนก็ก็สู้ได้นะ แต่ว่าส่วนใหญ่นางก็มาเป็นสนับสนุนมากกว่า ใช่แม่งมาเป็นสนับสนุนเลย แต่ว่ามุมมองผมก็ เอ่อสามารถมีทั้งหมดประมาณสามสามรังแสงไม่ก็สองสามรังแสงแหละ ก็มี สะกดจิต เอ่อ แล้วก็ลำแสงสีส้มที่ให้ Skibidi Toilet กลายเป็น เค เอฟ ซี แม่งโอ้กูหิวปั๊บเลย โอเคมองผมก็อยู่ระดับที่เก่งอยู่ อ่า แต่สามารถถอดหัวด้วย นี่ไว้แก้ทางกริด Skibidi Toilet อย่างชัดเจน ถ้าเกิดเรื่องความชอบคุณภาพภูมิก็เป็นลูกรักก็อยู่ระดับตรงนี้ก็ได้นะ แต่ว่ามองผมก็อยู่ระดับเก่งแล้วกัน Security ใช่ Scientist Cameraman ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงหรอก support แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าข้อเสียคือเป็น บท มันสั้นมาก คือไม่ใช่ไม่ใช่ถึงความสามารถนะ บทเนี่ยมันสั้นมาก เรามาถึงพระเอกของเราแล้วสินะ Titan Cameraman ก็เฮียแล้วไททันละมอง Cameraman นี่ไปหาอะไรกับไททันเนี่ย ไททันอยู่หลักหนังนู่น โอเคก็ Cameraman หรือมอง Cameraman ก็ ไม่ไม่ต่างกับ Speakerman เลย แต่ว่า เห็นไททัน เป็นเฮียอะไรไททันพูดรู้เลยนะตลอดเวลาเลยเว้ย คือไอ้คาเวล่าก็อยู่ระดับที่ถ้าใช้อาวุธก็ไหวอยู่ อ่า ใช้ปืนช็อตเนาะ ก็คงไงแหละ Large ที วี Man Large ที วี Man ก็ แสงรังแสง ทำแสงมันจ้าซะเหลือเกิน แต่ว่ามันใช้กับพวกตระกูล Speaker ไม่ได้เพราะว่า Speaker ไม่มีตา เรียบร้อยหนึ่งแพ้ทางเต็มๆ โอเคมุมมองผมก็ มันแค่แสบลำแสงให้มันแสบตาแล้วก็แบบโอ้ดีอยู่สาย support แล้วกันนะอย่างน้อยก็วับได้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยโคตรผีก็คือ <laughs> ตัวสูงแต่แรงน้อย ไม่เหมือนให้ไม่ได้ด้วยตัวเตี้ยแต่แรงเยอะ แต่ฮันฟิกแต่ว่าไอ้ลาสปิเกอร์เนี่ยครบเครื่องจริงเลยแบบ ครบสามสิบสองอ่ะ ตัวสูงแล้วก็แรงเยอะ อ่า อันนี้เป็น Titan Cameraman ว่ามันเซชัน <laughs> โอเคก็สำหรับของผมก็ เป็นหนึ่งเขาจัดใหม่ก่อน โอเค ก็มองผมก็ เอ่อ เฉยๆแหละ ผมว่าเอ่อตอนนั้นน่ะไททันคาเมล่าแบบร่างแรกอ่ะ คือมันมีอาวุธที่หวือหวาเหมือนร่างปัจจุบันนะ ก็มันมีแค่หมัดเพียวๆโล่แล้วก็ เออลูกไฟที่อยู่ในตรงคอ ก็ ก็เฉยๆอ่ะ อืม ก็เฉยๆแหละ แต่เรียบร้อยโดนแทงโดนจีแมนเดียมแล้วกลายเป็นแชงคูดกูจบ